สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆอีโคคาร์สภาพสวยหนึ่งในพันเลยครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์แท้ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้น Nissan Almera Young นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ หนึ่งจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่ชอบสนใจเราเปิดราคานี้ครับ ไม่ต้องต่อเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะจัดไฟแนนซ์ ใครจะสดเตรียมตัวได้เลยครับ ผ่อนได้ครับ สามพัน บาทโดยประมาณนะครับ ผ่อน ห้า ปีนะครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ ใครจะสดก็เตรียมมาเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ใครจะผ่อนก็บวกการจัดไฟแนนซ์ประกันจัดโอนเข้าไปนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ใครสนใจนะครับ ราคานี้สภาพนี้สวยหนึ่งในพันนะครับ ไมล์แท้ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ยางไม่เคยเปลี่ยนครับ เพราะรถไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ เอาเป็นว่าสีสันเงาฉ่ำเดิมๆจากป้ายแดงนะครับ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ครับ ใช้งานกันได้อีกยาวๆ ใช้ได้คุ้มแน่นอนนะครับ อีโคคาร์ เครื่อง พันสองร้อย สวยใหม่เอี่ยมใช้ได้เลยครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งได้ครับ คันนี้โทรกิ้งเดียวครับ เดี๋ยวส่งให้สดหน้าบ้านได้เลยครับ ราคาสดเราจะส่งให้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ แทบจะเป็นป้ายแดงนั่นแหละครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ไปใช้งาน เน้นประหยัดขับได้ ขับใกล้ได้ ขับรับส่งลูกหลาน ขับซื้อของ ขับทำงาน ขับได้ครับ เบาะยังฟูๆตึงๆอยู่เลยครับ นี่นะครับ เปิดนี้เลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มิติใหม่แห่งการขายรถครับ ไม่ต้องต่อครับ ขายราคานี้จริงจังครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่บานครบ ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้า มีแอร์แบ็กครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างใหม่ๆเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้น หลายคนอาจจะถามว่าราคาลดได้อีกไหม ไม่ลดแล้วครับ เปิดให้ราคานี้เลยครับ นี่นะครับ จะได้รู้กันเตรียมตัวเตรียมเงินไปตั้งแต่บ้านได้เลยครับ รถสวยสะอาดพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ถ้ารถจะสวยขนาดนี้ ผมก็ทำหน้าที่ได้เพียงชี้เป้าเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องคัดไม่ต้องเช็คอะไรแล้วครับ ไปสตาร์ทรถขับกลับบ้านได้เลยครับ นี่นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ราคานี้สภาพนี้คุ้มหรือไม่สมาชิกต้องตัดสินใจเองครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าเพียงเท่านั้นนะครับ กว้างขวางนะครับ สำหรับ Almera ถ้าเป็นในกลุ่มของ Eco Car ก็ถือว่าเป็นรถที่กว้างใช้งานได้คุ้ม แล้วก็ ประหยัด ฉะนั้นตัวเนี้ยเกียร์ธรรมดาครับ ใครที่ขับเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วอยากจะขยับรถอยากจะเน้นประหยัด คันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยครับ ขับง่ายครับเกียร์ธรรมดา ผมก็ขับเกียร์ธรรมดาและออโต้ก็ขับเกียร์ธรรมดาก็สนุกดีครับ ลองชมดูนะครับ รถสวยเดิมน็อตไม่ขันไม่แกะไม่ถอดเลยครับ เอาเป็นว่าเนี่ยเดิมๆมาจากป้ายแดงครับนำเสนอแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ จัดได้จัดเลยครับ เครดิตดี มัดจำมาเลยครับ เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ให้ครับเอาเป็นว่าฝากไว้เป็นกรณีพิเศษครับ ราคานี้จริงๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต่อนะครับ ไม่ต้องลดครับ จัดให้เลยครับ สมบูรณ์สวยๆ ใครเข้าใจนะครับ ไปเช็คชมเลยครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Almera Club นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่อนข้างจะหายาก ถึงจะตีหนึ่งในพันจริงๆ แล้วก็มีไม่ถึงพันคัน เพราะว่ามันสวยจริงๆครับ คันนี้ขอบคุณครับ